สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันนอนดึกจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย่ปิ้วว้าววันนี้เรานอนดูซีรีส์จนจบตรงนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวไปบอกให้ลูกนอนก่อน จนเรานอนตรงนั้นเลย นี่ลูก แม่ให้ลูกเล่นแค่ถึง3 ทุ่มนะ พอถึง3 ทุ่มแล้วลูกต้องนอนนะ โอเคค่ะ นอนเลยดีกว่า ขอฟิว ตอนนี้เพิ่ง1 ทุ่มเอง จะรีบนอนไปทำไมเนี่ย เล่นก่อนดีกว่า นอนเล่นโทรศัพท์ แม่ไม่รู้หรอก ชึบฮ่าฮ่าฮ่าคลิปนี้ตลกจังเลยฮ่าฮ่าฮ่าเสียงอะไรดังเนี่ย นี่ก็3 ทุ่มแล้วนะ นี่ลูกนอนได้แล้ว3 ทุ่มแล้วเอาโทรศัพท์มาให้แม่เลย ไม่เป็นไรค่ะอยู่ในชาร์จแบตตรงนี้ โอเคโอเค เก็บโทรศัพท์เลยนะค่ะ หนูเก็บโทรศัพท์แล้ว หนูนอนแล้วนะคะ โอเคโอเค เดี๋ยวแม่ก็จะไปนอนแล้วเหมือนกัน ความจริงฉันยังไม่นอนหรอกฉันไปหาอะไรกินก่อน หิว กินอะไรดีล่ะ หูอาหารเพียบเลยเอาเป็นไข่เจียวแล้วกัน <coughs> เมื่อกี้ฉันไอไปนิดหน่อย หั่นผักหั่นผัก ทอดเลย นี่ใครจะไปนอนล่ะ ฉันไม่นอนหรอก ฉันเล่นโทรศัพท์ต่อดีกว่า ฮิฮิ ตุ๊ดตุ๊ด เล่น Roblox ดีกว่า เปลี่ยนไปใช้ iPad ฮ่า เพื่อนรอเราด้วยสิ เราวิ่งตามไปไม่ทัน นี่เราเล่น map Brookhaven อยู่นะ <laughs> สนุกจังเลย นี่เพื่อนรอเราด้วยสิ เราตามไปไม่ทันนะเนี่ย ฮ่า สนุกมากเลย แม่ไม่รู้หรอก เอ๊ะ เสียงอะไรนะ คนกำลังทอดไข่เลย เดินไปดูดีกว่า ตึก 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 เอ๊ะ เสียงเท้าคนนี่ รีบนอนดีกว่า ตึก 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 ถ้าลูกเล่นโทรศัพท์อยู่ ฉันเอาอันนี้เดินไปฟาดเลย ตึก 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 เอ้า แม่มีอะไรคะ อ๋อ เปล่าจ้ะ เมื่อกี้แม่ได้ยินว่าหนูพูดว่าสนุกมากเลย อ๋อ พอดีหนูน่าจะฝันนะละเมอนะคะ โอเค โอเค อุ๊ย กลับไปแล้วเรา กินไข่เลยดีกว่า ทอดเสร็จแล้ว ไม่กินแล้วดีกว่า ไม่หิวแล้ว ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า ดูซิตอนนี้เป็นเวลากี่โมง ตอนนี้ 3 ทุ่ม 6 นาทีแล้ว เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็จะเข้า ล้างมือหน่อย ชึบชึบ ไปนอนดีกว่า ขอกฟิว ขอกฟิว เล่นเกมต่อดีกว่า ชุบชุบชุบ เออ เพื่อน เราไปเล่นเกมเบสบอลกันเถอะ โอเค โอเค เพื่อนบอกเราโอเค โอเค มา จุ๊บจุ๊บ เราชนะแน่นอน ชุบชุบชุบ ชุบ อย่า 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 โอ๊ย เสียงอะไรเนี่ย เดินไปดูดีกว่า อุ๊ย แม่จะมาอีกแล้วนี่ รีบนอนดีกว่า ขอฟิว ขอเดินไปดูดีกว่า คนก็จะนอน ลูกก็นอนอยู่นี่ อะไรคะแม่ แม่เขาสงสัยนะจ๊ะ มานอน มาแม่นอนด้วย เออ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ แม่จะนอนด้วย แต่ว่าหนูแอบเล่นเกม นี่ลูกมันดึกมากแล้วนะ ตอนนี้ก็5 ทุ่มแล้ว ก็หนูอะอยากเล่นนี่คะ หนูยังไม่ง่วงเลย แต่นี่มันต้องนอนได้แล้วนะ เดี๋ยวแม่จะทำโทษนะ ไม่ให้ลูกเล่นโทรศัพท์ ไม่ให้ลูกเล่นมือถือ ไม่ให้ลูกเล่น iPad ไม่ให้ลูกเล่นคอม ไม่ได้นะคะแม่ งั้นวันหลังห้ามทำอีก หนูจะทำอีกค่ะ ไม่ได้แม่ไม่ให้ทำ ทำไมอ่ะ แม่ก็เปลี่ยนเวลานอนให้หนูไปสัก4 ทุ่มก็ได้นะคะ หนูจะได้ไม่นอนดึกแบบนี้ เดี๋ยวลูกก็ทำแบบเดิมอะ แม่ให้ลูกเล่นอีกแค่5 นาทีนะ ลูกต้องนอนได้แล้วค่ะ เราไม่ฟังหรอก เราจะเล่นนานๆไปเลย เช้าวันต่อมา ฉันตื่นแล้ว ไปดูลูกหน่อยดีกว่า โอ้โห นี่ลูกทำไมนอนแบบนี้ล่ะ ดูสิมีน้ำลายด้วย โอ้โห น่าจะนอนดึกน่าดูเลยนะเนี่ย เฮ้ย ฉันนั่งดูต่อดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปสั่งอาหารมา ตื่นแล้วไปเข้าห้องน้ำดีกว่า ล้างหน้า ชิบชิบชิบกระจกมองหน้าโหทำไมตาดำขนาดนั้นล่ะ <gasps> จริงด้วย ไม่น่านอนดึกขนาดนั้นเลยเรา <laughs> นี่ลูกเป็นอะไรหรอ โหทำไมตาดำขนาดนั้นล่ะ นอนดึกแน่ๆเลย เห็นไหมแม่บอกแล้ว <laughs> ห้าไม่อยากเป็นแบบนี้อีก วันหลังห้ามนอนดึกอีกนะ ค่ะ <laughs> โอ้นี่ลูกไม่เป็นไรนะแต่แม่ทำโอวัลตินมาให้กิน ค่ะค่ะค่ะ ชิบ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  ชิบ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  นี่จ้าขอบคุณค่ะ แม่นอนดีกว่า ไม่อยากตาดำเลย มันเหมือนหมีแพนด้า แต่เราก็ต้องซ้อมเต้นเพราะวันพุธนี้เราต้องไปแข่งแล้ว เก่งมากเลยลูก ว้าว ท่านี้สวยมากๆเลย แม่ชอบ <laughs> ฮ่าๆอ่ะ แม่เต้นด้วย หูแม่เต้นเก่งมากๆเลย อีแม่เคยไปแข่งเต้นมาก่อน แม่ได้รางวัลอันดับ2แน่ ว้าว เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุก ฝากกดถ้าสนุก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมา บ๊ายบาย ฝากช่วยแม่คนนี้ที่หลุดไปออกจากบ้านรอบที่ร้านด้วยนะคะ บ๊ายบาย ปิ้ว